สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่กราเวนแบร์นะครับมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่6และกราเวนแบร์ครับกองกลางชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งเดียวของหงแดงที่ติดอยู่ในทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเกมที่6หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่หงแดงเฉือนชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไป2-1ขึ้นตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ โดยทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเกมนัดที่6มีดังนี้นะฮะผู้รักษาประตูกิโมวิคาริโอสเปอร์กองหลังมิกกี้ฟันเดอร์เฟนสเปอร์กองหลังเปโดปอโรสเปอร์กองหลังยอสโกกราดิโอแมนซิตี้กองหลังเจมส์จัสตินเลสเตอร์ กองกลางเดวิดแม็กนิวเอเวอร์ตันกองกลางไรอันสกาเฟนแบกลิเวอร์พูลกองกลางโคลพาเมอร์เชลซีกองกลางเลโดทอซาอาร์เซนอลกองหน้าเลียมดีแลบอีฟซิวิทาวกองหน้าโอลีวอสกินแอสตันวิลล่า ไทเลอร์มอร์ตันพร้อมเล่นทุกตำแหน่งที่อาร์เนอร์สล็อตจัดให้เล่น ไทเลอร์มอร์ตันครับกองกลางดาวรุ่งบอกว่าตัวของเขานั้นพร้อมแล้วครับที่จะลงเล่นที่ไหนก็ได้ตามที่อาร์เนอร์สล็อตนั้นต้องการใช้งานตน มอร์ตันกำลังมีโอกาสเล่นในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลอีกครั้งในฤดูกาลนี้หลังเจ้าตัวเริ่มต้นได้รับโอกาสลงเล่นในศึกคาราคัพรอบ 3 ที่ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดขาดลอยมานะฮะ ผมภูมิใจกับสิ่งที่ผมประสบความสำเร็จจนถึงณตอนนี้แต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยคิดถึงเรื่องในอดีตเลยดาวรุ่งที่ฤดูกาลก่อนโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับฮัลล์ซิตี้แบบยืมตัวกล่าว ผมกำลังคิดว่าผมสามารถทำอะไรต่อไปได้บ้างและก้าวเดินใดที่ผมสามารถทำได้และที่สโมสรแห่งนี้คุณสามารถก้าวเดินอย่างจริงจังได้ ผมรักการแข่งขันที่สร้างสรรค์และที่นี่ไม่เพียงแต่สร้างสรรค์เท่านั้นยังมีนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมากมายเนื่องจากเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้อยู่ที่นี่ ผมต่อสู้และแข่งขันทุกวันเพื่อให้แน่ใจว่าพร้อมทุกครั้งที่ได้รับการเรียกตัวและพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเมื่อพูดถึงเฮดโค้ชชาวดัตช์มอร์ตันก็กล่าวต่อไปว่ามันดีมากแต่มันแตกต่างไปมากหลายๆด้านจริงๆแต่ก็มีหลายๆด้านที่ดีด้วยเช่นเดียวกันผู้จัดการทีมเข้ามาและแสดงเห็นผ่านการปรับเทคนิคที่ชัดเจนผมคิดว่านั่นเป็นเครดิตอันยิ่งใหญ่สำหรับเขาและทีมงานโค้ชของเขาสำหรับตัวผมเองมันเป็นช่วงเวลาการเรียนรู้อันยิ่งใหญ่และเป็นช่วงเวลาที่ผมต้องอดทนและรอโอกาสนี้ผมต้องพยายามอย่างหนักเพื่อตัวผมเองการเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคุณต้องมีความสามารถหลายอย่างและสำหรับผมแล้วนั่นหมายถึงการเล่นในตำแหน่งกองกลางทั้งสองตำแหน่งโดยเป็นกองกลางหมายเลข6และกองกลางหมายเลข8ซึ่งคอยถอยลงมาช่วยหมายเลข6ผมได้เรียนรู้ทั้งสองตำแหน่งและผู้จัดการทีมก็ทดสอบผมและจัดการให้ผมได้ในตำแหน่งที่ผมพัฒนาซึ่งนั่นจะช่วยให้ผมได้มาก ตำแหน่งหมายเลข8คือตำแหน่งที่ผมเล่นมาตลอดเมื่อสมัยเด็กๆก่อนที่จะเล่นฟุตบอลอาชีพผมเคยเล่นในตำแหน่ง box to box หมายเลข8โดยทำหน้าที่ป้องกันและเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อทำประตูและสร้างสรรค์โอกาส ผู้จัดการทีมเปลี่ยนแปลงการเล่นของผมได้ดีจริงๆและเขาก็ช่วยพัฒนาผมในสถานการณ์ที่ผมอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอหากผมเล่นในบทบาทตัวจริงเพียงแค่หมายเลข6บางครั้งผมพบว่ามันยากที่ต้องนั่งตัวสำรองหรือไม่ได้นั่งตัวสำรองแต่ผมก็รู้สึกว่าหัวของผมมันตันจริงๆดังนั้นผมจึงพยายามทำในสิ่งที่ผมสามารถทำได้และทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างผมทำได้เพื่อให้พร้อมสำหรับการลงเล่น กาเบรียล อับบาลฮอนครับอดีตศูนย์หน้าของอาร์เซนอลวิลล่าออกมาชื่นชมไรอัน สกราเฟนแบร์กกองกลางของลิเวอร์พูลว่าเป็นหนึ่งใน3กองกลางที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ ลิเวอร์พูลมีช่วงเวลาที่วุ่นวายในตำแหน่งกองกลางตลอด2ปีที่ผ่านมาก่อนจะมีการยกเครื่องใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 และเริ่มเห็นผลในฤดูกาลนี้ โดยในช่วงปีที่แล้วนะครับนักเตะใหม่ทั้งอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โดมินิก โซบอสไลวาตารุ เอนโดและไรอัน สกราเฟนแบร์กต่างก็ต้องใช้เวลาปรับตัวเข้ากับทีมในช่วงแรกแม็กอลิสเตอร์และโซบอสไลทำได้ดีกว่าขณะที่เอนโดก็เริ่มเข้าที่เข้าทางในเวลาต่อมา แต่สำหรับกราเฟนแบร์กแล้วนะครับสถานการณ์ค่อนข้างยากลำบากแม้ว่าดาวเตะชาวดัตช์จะแสดงเห็นถึงศักยภาพที่เขามีแต่ก็ไม่สามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอโดยมีข่าวลือว่ากราเฟนแบร์กอาจถูกขายออกไปในช่วงซัมเมอร์แต่สุดท้ายแล้วกองกลางในวัย 22 ปีกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนเป็นที่จับตามองกราเฟนแบร์กคว้ารางวัล Man of the Match จากเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะวูล์ฟแฮมป์ตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแม้ว่านั่นอาจจะไม่ใช่หนึ่งในการแสดงที่โดดเด่นที่สุดของเขาในฤดูกาลนี้และอิบราฮิมาโกนาเต้เองก็รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นฝ่ายได้รับรางวัล Man of the Match นี้มากกว่าแต่กราเฟนแบร์กก็ยังคงทำงานได้ดีที่มิลเลนิกาวสเตเดียม การที่เจ้าของเสื้อหมายเลข 38 ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปแล้วทุกนาทียกเว้นเพียงนาทีเดียวบอกทุกอย่างเกี่ยวกับความสำคัญของเขาในทีมลิเวอร์พูลณเวลานี้อับบาลฮอร์กล่าวชื่นชมกราเฟนแบร์กว่าผมคิดว่าเขาน่าจะเป็น Man of the Match ในทุกๆเกมของฤดูกาลนี้เขายอดเยี่ยมมากเขาไม่ค่อยได้รับการลงเล่นมากนักภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปแต่ในฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของสล็อตเขาได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้นเขามีความแข็งแกร่งมีความดุดันความเร็วทักษะ สามารถเลี้ยงบอลไปกับตัวได้รูปร่างสูงใหญ่และมีประโยชน์ในการเล่นลูกตั้งเตะอีกด้วย สำหรับผมแล้วก็เป็นกองกลางที่โดดเด่นและผมยกให้เขาเป็นหนึ่งใน3กองกลางที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ก็เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์โดดเด่นและแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าลิเวอร์พูลแข็งแกร่งแค่ไหนในตำแหน่งนี้ โดยโปรแกรมการแข่งขันลิเวอร์พูลนัดต่อไปนะครับจะมีคิวลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเป็นกลุ่มนัดที่2นะฮะกับโบโลญญาในวันพุธนี้ก่อนที่จะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซในวันเสาร์ในศึกพรีเมียร์ลีกโดยคาดกันว่ากราเฟนแบร์กอาจจะได้พักในเกมพบกับโบโลญญาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมพบกับคริสตัลพาเลซนะครับ ด่วนไมเคิล โอเว่นนะครับอดีตดาวยิงลิเวอร์พูลออกมาเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะอยู่กับหงส์แดงต่อไปตลอดชีวิตแต่ไม่เสียดายที่ไม่ได้ไปเล่นกับโรนัลโดกับซีดานที่เรอัลมาดริดเหมือนกันโอเว่นนี่แจ้งเกิดแบบสุดๆนะครับกับลิเวอร์พูลยิงได้ตั้งแต่เกมแรกในศึกพรีเมียร์ลีกตอนอายุ 17 ปีหลังจากนั้นก็กลายเป็นตัวหลักของหงส์แดงยิงกระจายจนได้ดาวซัลโวพาทีมกวาด 3 แชมป์ในปี 2001 แถมยังยิง 2 ลูกใส่อาร์เซนอลในนัดชิงเอฟเอคัพจนได้รางวัลบัลลงดอร์ไปเข้าครองอีกต่างหาก โอเว่นนี่คือยิงเป็นว่าเล่นนะครับจนเป็นดาวซัลโวของทีมทุกปีแต่พอเหลือสัญญาปีเดียวเรอัลมาดริดก็เลยสอยไปร่วมทีมด้วยค่าตัวแค่ 8 ล้านปอนด์ในปี 2004 ถึงจะได้เล่นกับทีมระดับโลกแต่โอเว่นก็อยู่กับมาดริดแค่ปีเดียวยิงได้ 16 ลูกจากทั้งหมด 45 เกมก็แม้จะไม่แย่งตำแหน่งตัวจริงจากโรนัลโดและราอูล กอนซาเลสได้ยังไงล่ะครับ ตอนนี้โอเว่นก็เลยออกมาเล่าให้ฟังในอดีตนะครับว่าตอนนั้นตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลมันก็รู้สึกแบบงงๆเหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้โอเว่นก็เคยบอกนะครับว่าอยากกลับไปลิเวอร์พูลหลังจากเล่นให้กับมาดริดปีหนึ่งแต่สุดท้ายก็เป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคว้าตัวไปร่วมทัพเพราะเงินเยอะกว่าลิเวอร์พูลล่าสุดโอเว่นก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ liverpool.com ว่าบางทีก็คิดนะว่าอยากจะอยู่กับทีมเดียวแบบเจมี่ คาร์ราเกอร์และเล่นให้กับทีมในฝันไปตลอดชีวิตหลังจากนั้นโอเว่นก็ย้ายไปอยู่กับแมนยูก่อนจะแขวนสตั๊ดกับสโต๊กซิตี้โอเว่นยอมรับนะครับว่าสุดท้ายแล้วต่อให้ไม่ได้ย้ายไปมาดริดเขาก็อาจจะไม่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลตลอดไปอยู่ดีบางทีผมอาจจะโดนขายไปอยู่ดีใครจะไปรู้ว่าชีวิตจะพลิกผันไปยังไงบ้างใช่ผมอยากอยู่กับทีมเดียวนะแต่การได้ไปเล่นหลายๆทีมก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเหมือนกันสรุปแล้วนะครับโอเว่นบอกว่าเสียดายที่ไม่ได้ยิงเพิ่มให้กับลิเวอร์พูลมากกว่า 158 ประตูจาก 297 นัดแต่ก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกาลาติกอสได้เล่นกับนักเตะระดับโลกระดับตำนานอย่างโรนัลโด ซีดาน ฟิโก้ คาร์ลอส และเบคแฮม โอเว่นทิ้งท้ายว่ามันตอบยากนะอยากยิงกับลิเวอร์พูลเยอะๆก็จริงแต่พอผมกลับไปทุกคนก็จะถามว่าเป็นยังไงบ้างได้เล่นกับโรนัลโด ฟิโก้ ซีดานมันเจ๋งมากเลยนะที่ได้ประสบการณ์แบบนั้นชีวิตของเรามันก็ไม่มีอะไร perfect ไปหมดหรอกนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ